สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่น ROV กับติวเตอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือสร้างห้องนะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกับติวเตอร์นะครับติวเตอร์ตั้งชื่อในเกมว่าคนมันโหดนะครับ ของผมได้ตั้งชื่อว่า PPZ กันนะครับ KNT ผมเอา PPZ มาจากพี่หัวภาษา <laughs> ก็ใครอยากเล่นกับผมก็เข้ามา add ได้ใครอยากท้ากับผมก็มาดิครับ ใครอยากท้ากับผมก็ add เข้ามาได้ใน ROV นะครับ PPZ พิมพ์ใหญ่นะครับคำว่า PPZ อะพิมพ์ใหญ่ KAN น่ะพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์มานะครับ ไม่มี T นะครับ KNT อ่านว่ากันเถอะแต่ KN อ่านว่ากันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกับติวเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวบอกติวเตอร์ ติวเตอร์เริ่มเกมเลย เว้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกดผิด ติวเตอร์เริ่มเกมเลย เราจะบอกให้ติวเตอร์เริ่มเกมนะครับท่านผู้ชม มา ตอนนี้นะครับเราอยู่ในห้องติว โอ้โห ติวก็กดเริ่มเกมเร็วเกินบางที ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็ขอเลือกตัวละคร ผมขอตัวละครตัวนี้เพราะว่ามันสามารถเป็นสร้างกระแสไฟฟ้าได้ เดี๋ยวนะ ไอที่เป็นคลื่นน่ะ ผมชอบไอตัวนั้น เฮ้ยตัวนี้ก็ได้อยู่นะ เฮ้ยตัวนี้ยิ่งงามไปอีก โอ้สวยเกินบางที ตัวนี้ มา เอาตัวนี้นะครับท่านผู้ชม โฮลิเตอร์เริ่มเกมเลย ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็รอประมาณ 25-26 วินะครับโอ้ PPZ vs ติวเตอร์นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา1-1กับติวเตอร์นะครับ ก็มาดีครับ เปิดเรื่องมาก็1-1กันเลยนะครับ ติวเตอร์ชื่อว่าคนมันโหดนะครับ คนเว้นวรรคมัน แล้วก็เว้นวรรคโหดนะครับ ก็ add เข้ามาเล่นกับติวเตอร์ได้นะครับ จะซื้อ skin ก่อนโอเค ก็มาดีครับไม่อยากจะโม้อะเนาะ มา PPZ กัน vs คนมันโหดก็มาดีครับติวเตอร์ เรียกคีบใน3วินาที ไปคีบทั้งหมด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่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 เฮ้ย เฮ้ยมากันเยอะนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่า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  เย้มาก็มาดีครับก็มาดีครับมาดิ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 อุ้ย ย่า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 อุ้ยเลือดผมเหลือน้อยอ่ะโอ้ไม่ไหวเลยเลือดเหลือน้อยอ่ะ ผมสู้ติวไม่ได้ผมแค่เลเวลกากๆเองท่านผู้ชม ผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะ ROV เนี่ยผมยังเก็บเลเวลไม่ได้เยอะเลย นี่คือฝั่งเรา เราต้องให้มันศัตรูทำร้ายแท่งเสาของเราเนาะ มาไอติวมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนไอติวอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เฮ้ย แตกเอ้ยโอ้โหเลือดผมเหลือน้อยมาก ผมเข้ามาในแท่งเสามันน่ะโอ้โหถ้าเกิดว่า1-1กับติวเตอร์โดยไม่มีแท่งเสาเนี่ยนะผมชนะไปนานละ มีอะไรขายบ้างจ้า มีเงินอยู่200ซื้ออะไรดีอะ เวทก็แล้วกัน ซื้อ โอเคเราซื้อเวทแล้วมา เกิดพอดีเลย <laughs> ผมคราวนี้เราจะไม่บุกไปให้ติวเตอร์เสียเรื่องเปล่าๆเดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้โอ๊ยมียาด้วย จังหวะนี้นะครับมียาด้วย เอ้ยไม่ไหวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ยาวิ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 ยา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 ก็มาดิครับก็มาดิครับยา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  มาก็มาดิมาดิมาดิเฮ้ยไอติวเน็ตหลุด มาดิโอ้ยโอ้ยแล้วผมเหลือน้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอ้ยมาดิมาดิเฮ้ย เอ้ยมาดิเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอย่ายิง อย่ายิงวู้ ตายเลย โอ้ไอติวขี้ขาตาขาวอ่ะท่านผู้ชมไอติวขี้หนีว่ะโอ้ไอติวขี้หนีท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าผมอยู่ในสถานการณ์จริงผมสู้ตายครับผมไม่วิ่งหนีอย่างนี้หรอกแม้เลือดเหลือหนึ่งผมก็จะสู้เพราะว่ามันเกิดใหม่ได้เฮ้ มา อุ้ย มาดิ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 มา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 อย่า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 มาดิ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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยสวยสวยเอ้ยเออโอ้ยเลือดผมเหลือน้อย เลือดไอติวมันเต็มหลอดแต่ผมไปปะทะกับลูกน้องมันมาเลือดผมลดดิ โอ้โหไม่ยุติธรรมเลยเลือดไอติวเต็มหลอด รอประมาณ3 วิผมบอกนะว่าผมเนี่ยเป็นคนเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ไอติวเลเวล26ผมแค่เลเวล23เองผมเพิ่งโหลดมาเล่น มากันเลย เชด เชดเชดเชด มา ยายเชดมาดิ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 มาโอ้ยเชดโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเจ็บโอ้ย ไอติวมาซื้อ skin อ่ะท่านผู้ชมผมไม่มี skin อะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวซื้อของก่อน มีตังค์อยู่27 บาททำอะไรกินได้วะเนี่ย up level เกิดมา เฮ้ย เอ้ยมา เลย มาดิเอ้ยเอ้ยเออเฮ้ยยาวอ่ะ เฮ้ยเออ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 เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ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 ้ย เฮ้ย แตกไปดิติว โอเค up level ละโอ้ย ลูกน้องของข้าสู้ไปเลยเดี๋ยวฉันจะไม่ช่วยเพื่อความยุติธรรมนะลูกน้อง vs ลูกน้องโอเคปะเดี๋ยวฉันจะไปจัดการหัวหน้ามันเองโอ้ยไม่อย่าไปจัดการลูกน้องมึงอย่า ขอเหอะมึงอย่าเออไปจัดการลูกน้องไป เอ้ยไม่เอาแล้วเว้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาโหดมันโหดมันโหดมันโหดว่ะเฮ้ย เออเฮ้ยเออโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย สู้ไม่ไหวแล้วผมเหลือน้อยปะทะกับติวตามเมื่อกี้อะ เอาเข้าไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนสู้มันเด้อ เดี๋ยวจัดการตัวหัวหน้าเอง โอเค up level คือตอนเนี้ยเลเวลของ skin ที่แบบว่าโหดสุดแต่ตอนเนี้ย อุ้ยเรายังทำลายแท่งเสามันไม่ได้เลยอะเฮ้ย มันจะทำลายแท่งเสาเราได้เอ้ย แตก จัดการมันลูกน้องค่ะ เอ้ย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 เออเอออย่าให้มันทำลายแท่งเสาสุดท้ายของเราได้ yes เอ้ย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  สู้จนละ โอ้โหลมหายใจสุดท้ายของข้า ขอ up skin นิดนึง จะแตกแล้ว กองทัพเราจะแพ้แล้ว ยังไงก็แพ้ สวยโอเคลูกน้องข้าจัดการมันจัดการมัน เราเป็นฝั่งสีแดงเนาะ โอ้โหคือ มอบพลังให้ข้าทีเจ้าดอกไม้ มา เว้ย แตก โอ้ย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  ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ผมแพ้เพราะว่าผมไม่มี skin อะไรเลยอะ up level ก่อนโอเคสวย รอเวลา10 วิ มีอะไรขายบ้างมีตัง100 บาท100 กว่าบาทอุ๊ย ได้นะ ซื้อล่วงหน้าโอ้โหแพงเกิน การโจมตีใช่ปะมาเกิดละ PPZ กันเกิดละ ลูกน้องของข้าอย่าให้มันทำลายฐานของพวกเราได้ ไม่เป็นไร ฉันไปจัดการตัวหัวหน้าเองมา เอ้ยมาเลยมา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 อือหือยังโหดยังโหด โอ้ ไม่ไหวอ่ะ มันมี skin ว่ะ เอ้ยติวหลบอยู่ในพุ่มหญ้าอ๋อเดี๋ยวผมจะไปจัดการในติวในพุ่มหญ้าเอง มันจะฆ่าลูกน้องผมหมดแล้ว เฮ้ยครูดาวก็เร็วๆหน่อยดิ ไอ้ครูดาวเนี่ยแม่งเร็วๆมันจะบุกไปกันแล้ว เฮ้ย มันมี skin น่ะผมสู้ไม่ได้อะ โอ้ต้องหลายบาท หาซื้ออะไรที่มันดีกว่านี้ดิ โอเค ซื้อ skin มีตังค์แค่78 บาท รอเวลาอีก2 วิ โอเคเกิดละ มา โอ้โหกองทัพ รู้กันอยู่ว่ากองทัพเราเยอะกว่าโอ้โหมันก็เยอะเว้ยมันก็เยอะเว้ย กองทัพเราเยอะว้าย เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ถอยทุกคนถอย